เราจะมาดูดวงความรักประจำวันเสาร์ที่ 21 มีนาคม 2563 นะคะ คำทำนายไม่ตรงกับท่านใดนะคะ ก็อย่าไปเครียดนะคะคำทำนายมันร้ายอะไรก็ปล่อยผ่านไปนะคะ มันเป็นคำทำนายวันต่อวันนะคะ มันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเรานักหนานะคะ มันอยู่ที่เราสองคนนะคะ ใครมีปัญหาอยากถามไพ่แม่ขุนทองได้คนละข้อนะคะ จะถามเรื่องอะไรก็ถามได้นะคะ แม่ขุนทองจะตอบให้นะคะในคอมเมนต์นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่ Hermit นะคะ ไพ่ฤาษีก็ถือว่าความรักของคุณนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าสงบสุขดีนะคะ ต่างคนต่าง มีงานของตัวเองนะคะ ไม่ได้ค่อยจะมาทะเลาะอะไรกันนะคะ ต่างคนต่างมุ่งมั่นทำงานนะคะ หรือต่างคนต่างมันราบรื่นแล้วนะคะ ต่างคนต่างอยู่คนละมุม เพราะ คุณสองคนก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวของตัวเองอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่โอเคนะคะ หรือบางคนก็อาจจะพบเจอความรักกับคนต่างชาตินะคะ บางคนก็อาจจะไปใช้ชีวิตที่ต่างแดนแล้วนะคะ ไปไปมามาระหว่าง บ้านเรากับต่างประเทศอย่างนี้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะได้แฟนเป็นข้าราชการนะคะ คนในเครื่องแบบทหารตำรวจอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะ อยู่ไกลกันนะคะด้วยธุระการงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะไปรับราชการไกล ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะไปดูงานต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าความรักก็สงบสุขดีไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ ก็คุยกันทุกวันทุกเวลาอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณจะได้พบเจอกับคนต่างชาตินะคะ หรือคนข้าราชการนะคะ คนในเครื่องแบบทหารตำรวจอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าแล้วแต่เจ้าชะตานะคะ ค่อยๆคบหาไปนะคะ เป็นเพื่อนฝูงนะคะ พูดคุยกันไปนะคะ ใช้เวลาพิสูจน์คนนิดนึงนะคะ เราค่อยตกลงปรงใจที่จะเป็นแฟนนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการคบหานะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ความรักของคุณนะคะ คนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะเจ็บปวด ในเรื่องของความรักอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะ คนวันอังคารนะคะ ก็คืออาจจะ ได้ไพ่เก้าดาบนะคะ อาจจะแบบเหมือนมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือมีบุคคลที่3นะคะ เพิ่มเข้ามาในชีวิตนะคะ รักกันอยู่ดีดีๆก็มีใครเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะทำให้เราเจ็บปวดนะคะ เขาก็ไม่เลิกลากันสักทีนะคะแล้วก็คบเราไปด้วยนะคะ เวลาคุยกับเราก็เหวี่ยงวีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เรามีภาวะที่เครียดนะคะทำให้ เบื่อหน่ายกับชีวิตนะคะ จริงๆทุกคนก็บอกคุณนะคะว่าเลิกไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าคุณ มีคนที่สนใจคุณมากมาย แต่คุณก็คบคนยากเหมือนกันนะคะเพราะรักใครก็รักจริงนะคะ ไม่สามารถที่จะแปรเปลี่ยนใจจากเขาได้อย่างนี้นะคะ ถ้าคุณทนไม่ไหวก็รอเขาไปนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นทำงานของคุณดีกว่านะคะ10ไม้เท้านะคะ การทำงานของคุณกำลังก้าวหน้านะคะ ให้คุณใส่ใจกับการงานก่อนนะคะ ความรักมันก็ปล่อยไปนะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันก็เป็นไปในทางที่ดีนะคะสถานการณ์วันนี้มันแย่แต่พรุ่งนี้มันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะเพราะแม่ขุนทองดูแล้วมันดีแน่นอนนะคะให้คุณเอาชีวิตของคุณก่อนรักตัวเองก่อนนะคะแล้วก็สร้างฐานะของตัวเองนะคะความรักอยู่ไม่ไกลแน่นอนนะคะพอฐานะดียังไงใครก็อยากเข้ามาหาคุณนะคะทำใจให้มันสบายนะคะหรือบางคนก็อาจจะ เลิกลากันไปพักนึงนะคะอยู่ๆความรักก็กลับมาแบบดีนะคะ เคสนี้ก็ลักษณะว่า เป็นเคสที่เลิกลากันไปสักพักนึงกลับมาคุยกันคบกัน อย่างดีเลยนะคะปรับตัวเองอย่างเงี้ยนะคะต่างคนต่างปรับตัวก็กลับมาคบหากันได้นะคะช่วยเหลือกันทำมาหากินอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะก็อาจจะครองตัวเป็นโสดมาระยะหนึ่งนะคะเบื่อหน่ายกับความรักที่ผ่านมานะคะเจ็บปวดตลอดเวลานะคะทำให้เราไม่อยากจะคบใครมันเบื่อหน่ายกับความรักนะคะก็ถือว่ามีสติกับการใช้ชีวิตพอสมควรเลยนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะอยาก อยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวนะคะทำงานแล้วก็สร้างฐานะของตัวเองอย่างนี้นะคะก็ถือว่าโอเคนะคะถ้าใครเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะเข้ามาคบคุณนะคะสำหรับคนโสดคุณก็หวังนะคะว่าอยากให้เขาเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะร่วมกันสร้างฐานะด้วยกันไม่ใช่มาง้องแง้งหรือมีใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากเจอคนที่ชัวร์ก่อนแล้วค่อยคบอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าใช้สติในการคบหานะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่สังฆราชนะคะหรือไพ่พระนะคะก็ถือว่าความรักของคุณก็ราบรื่นดีนะคะบางคนก็อาจจะคบหากันตั้งแต่สมัยเรียนมาแล้วนะคะจนถึงปัจจุบันนี้นะคะหรือบางคนอาจพบรักกับคนต่างชาตินะคะหรือพบรักกับคนที่อายุแตกต่างกันมากนะคะมีอายุมากกว่าเราเป็น10 ปีขึ้นไปอย่างนี้นะคะก็ถือว่าความรักราบรื่นนะคะเพราะเขาก็ดูแลเราอย่างดีจัดเต็มมากนะคะรักเราแบบจริงใจนะคะก็ถือว่าไม่ได้มีอุปสรรคแต่อย่างใดนะคะถือว่าราบรื่นดีนะคะมีถ้าเผื่อจะแต่งงานแต่งกันก็มีพิธี จัดพิธีอย่างถูกต้องตามประเพณีนะคะไพ่พระนะคะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่อะไรหมดแล้วนะคะเข้าหาผู้ใหญ่ลักษณะนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคุณจะได้พบรักกับคนต่างชาตินะคะหรือข้าราชการนะคะคนในเครื่องแบบนี้นะคะหรือเป็นคนที่สูงอายุมากกว่าคุณเยอะนะคะให้คุณเลือกเอานะคะว่ายังไงนะคะเพราะไพ่พระก็เป็นคน ดีนะคะที่รักเราแบบจริงใจนะคะเขาอาจจะเป็นม่ายมานะคะ แต่อาจจะไม่หล่อไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะไม่สวยไม่หล่ออย่างเงี้ยนะคะคุณก็ต้องจะเอาคนดีหรือคนสวยคนหล่ออย่างเงี้ยก็เลือกเอานะคะมันอยู่ที่เจ้าชะตานะคะแต่คนนี้ก็เป็นคนที่โอเคเลยนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่7ถ้วยนะคะถือว่าความรักของเรานะคะณปัจจุบันนี้เหมือนคุณทำใจนะคะเพราะคนรักของคุณก็ค่อนข้างเจ้าชู้นะคะ ค่อนข้างแบบว่าเรารู้ตั้งแต่แรกแล้วที่คบกันนะคะค่อนข้างไม่นิ่งนะคะ friendly กับทุกคนอย่างนี้นะคะแต่เขาก็ไม่ได้จริงใจกับคนอื่นๆแล้วค่ะเขาก็จริงใจกับคุณนั่นแหละแต่ภาวะของเขาเขาเป็นคนหลุกหลิกอย่างเงี้ยนะคะ friendly กับทุกคนรักทุกคนนะคะพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยนะคะคุณก็ต้องทำใจกับคนหลั่นล้านิดนึงนะคะอย่าไปอะไร อย่าไปซีเรียสกับเขาอย่างเงี้ยนะคะแล้วจะคบกันได้นะคะถ้าคุณซีเรียสคุณก็ต้องปล่อยผ่านไปนะคะก็ต้องเลิกกันไปอย่างเงี้ยนะคะคนหลั่นล้าแบบนี้ก็คือปล่อยเขาไปนะคะในเวลาที่เขาอยากหยุดเขาหยุดเองนะคะคุณไม่ต้องไปเอาความชัดเจนอะไรกับเขานักหนานะคะเพราะเขาเป็นคนเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคุณจะพบรักกับคนประเภทหลุกหลีกนะคะเอาใจเก่งนะคะ จอมตื้อนะคะอย่างเงี้ยนะคะเป็นคนที่ คุยสนุกนะคะทำให้คุณหลงไหลได้ปลื้มพักนึงนะคะแต่พอคุณมีสติคุณก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเจ้าชู้จังอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะก็คบเป็นเพื่อนไปนะคะแม่ขุนทองว่าเหมาะสมที่สุดนะคะคบเป็นเพื่อนนะคะแล้วถ้าโอเคก็ค่อยๆพัฒนาไปนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นคนที่เป็นคนต่างชาตินะคะหรือเป็นคนที่ทำงานที่ต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่รับราชการไกลๆต่างจังหวัดนะคะนานๆเจอกันทีนะคะหรือบางคนก็อาจไปใช้ชีวิตด้วยกันที่ต่างจังหวัดนะคะต่างประเทศอย่างนี้นะคะไปไปมาๆระหว่างไทยกับต่างประเทศอย่างนี้นะคะก็ถือว่าความรักก็ราบรื่นดีหรือบางคนห่างกันด้วยระยะทางอย่างนี้นะคะก็ถือว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะโซเชียลตอนนี้ก็มีความสะดวกสบายนะคะคุยกันได้ตลอดเวลาแล้วก็เห็นหน้าเห็นตานะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคุณก็จะได้พบรักกับคนต่างชาตินะคะหรือคนทำงานไกลๆอย่างนี้นะคะนานๆเจอกันอย่างนี้นะคะคบหากันนะคะ ค่อยๆดูไปนะคะคบกันแบบเพื่อนไปก่อนนะคะค่อยๆพัฒนาเป็นแฟนนะคะถ้าไม่ใช่ก็จะได้ปล่อยผ่านไปเป็นแค่เพื่อนอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่ The World นะคะ บางคนก็ อยากครองตัวเป็นโสดยาวนานนะคะก็ถือว่า ทำงานทำการไปอยู่กับครอบครัวก็ถือว่ามีความสุขดีนะคะอยากไปไหนมาไหนก็ ไม่ต้องแชร์ความรู้สึกกับใครนะคะไม่ต้องขออนุญาตไม่ต้องเป็นห่วงอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าอาจจะได้คู่ต่างชาตินะคะหรือได้คู่ที่เข้าใจเรานะคะสมบูรณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะให้อิสระกับเราคบกันเราได้แบบเข้าอกเข้าใจกันนะคะไม่ได้มีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต่างคนต่างเจอเรื่องราวที่ไม่ใช่มานะคะก็ตอนนี้ก็ถือว่า ความรักของเราก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่ได้หวาดระแวงนะคะต่างคนต่างเข้าใจมันก็สงบสุขดีนะคะ ก็อาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานเร็วๆนี้นะคะหรือบางคนก็อยู่กินกันแล้วนะคะไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากหนานะคะก็ถือว่าคบกันไปได้ยาวนานนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะแม่ขุนทองก็คิดว่าบางคนก็แฮปปี้ที่จะเป็นโสดนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีคนต่างชาติเข้ามาตื้อนะคะเข้ามาอยากคบหาคุณนะคะมันแล้วแต่คุณนะคะว่าจะอยู่เป็นโสดหรือคบใครอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนก็มีคนที่น่ารักน่ารักเข้ามานะคะก็ถือว่าคบเป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะคะถ้าเรายังไม่อยากมีแฟนนะคะดูกันไปนะคะค่อยๆพัฒนาไปนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่ไฮพิเทสนะคะก็ถือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอาจจะคบกันมาสักพักหนึ่งนะคะอยู่ดีๆก็มารู้ว่าเขามีใครอยู่แล้วนะคะทำให้คุณหักห้ามใจไม่ได้นะคะไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงนะคะแม่ขุนทองแนะนำว่าให้อยู่กับตัวเองนะคะรักตัวเองนะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็แล้วแต่เจ้าชะตาจะตัดสินใจนะคะถ้าเขาดูแลเราดีนะคะเรายอมรับกับการที่เขาโกหกเราก่อนหน้านั้นได้นะคะ ลบล้างกันไปอย่างนี้นะคะก็อยู่ให้เป็นนะคะต่างคนต่างอยู่แบบนี้ก็จะโอเคนะคะเพราะเราก็เขาดูแลเรานะคะแต่เราก็ไม่ได้ไปยุ่งยากกับคนของเขาอย่างนี้นะคะบางคนเขาอยู่เป็นเขาก็ไม่ได้มีปัญหานะคะอยู่กัน 20-30 ปีอย่างนี้นะคะหรือบางคนทนไม่ไหวก็เลิกไปซะอย่างนี้นะคะเราก็สามารถที่จะมีคนอื่นๆเข้ามาคบเราได้เหมือนเดิมนะคะอย่าไปคิดเยอะนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะก็อาจจะพบรักกับคนเจ้าชู้นะคะคนที่มีใครอยู่แล้วนะคะมาโกหกเรานะคะแบบดีมากนะคะแต่เราก็หลงไหลได้ปลื้มนะคะเพราะฉะนั้นแม่ขุนทองอยากเตือนนิดนึงนะคะให้คุณเช็คดีๆนะคะว่าเขามีใครอยู่ไหมนะคะเพราะเขาเนียนมากคุณค้นหายังไงก็ไม่เจอนะคะให้คุณมีสติกับการคบหานะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะให้ทุกคนสมหวังในความรักนะคะสวัสดีค่ะ